สวัสดีครับอยู่กับผมครับเอกคูโบต้ากำแพงเพชรฮั้วเฮงหลีครับใครมีปัญหานะครับข้าวดีดข้าวเด้งครับวันนี้นะครับเรานำสินค้ามาให้นะครับ ทั้งสองตัวนี้ครับเป็น Paddy Weeder นะครับหรือชื่อไทยนะครับ เครื่องพรวนหญ้านะครับในร่องนานะครับตัวนี้เป็น3ร่องนะครับต้องบอกว่าตัวนี้นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับรับประกัน1ปีนะครับเป็นเครื่องเบนซินนะครับ2จังหวะนะครับต้องบอกว่าตัวนี้รับประกันถึง1ปีเลยนะครับใครสนใจนะครับติดต่อมาได้ครับที่คูโบต้ากำแพงเพชรฮั้วเฮงหลีครับ และนี่ครับทั้ง2ตัวนี้อยู่ตรงนี้แล้วนะครับใครที่ยังไม่เคยนะครับดูการสาธิตนะครับหรือการใช้งานจริงๆวันนี้ทุกคนได้เห็นแน่นอนครับ ตัวนี้ปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่นะครับ 41.5 cc ครับพร้อมกับในส่วนของการใช้นะครับตัวนี้นะครับเหมาะกับในส่วนของนาดำนะครับหรือนะครับนาหยอดน้ำตมนะครับนาดำนะครับใช้นะครับในอายุของนาดำเนี่ยตั้งแต่ 14-30 วันนะครับส่วนนาหยอดน้ำตมนะครับเหมาะอยู่ที่ 25-40 วันนั่นเองนะครับพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูการสาธิตและวิธีการใช้งานทั้ง2เครื่องนี้ไปรับชมกันเลยครับ ครับและนี่ก็เรียบร้อยครับเป็นอันเสร็จสิ้นเลยนะครับกับในส่วนของงานสาธิตแล้วก็ใช้งานจริงนะครับแล้วก็วันนี้ผมอยู่กับพี่ใหม่ครับที่เป็นคนนะครับสาธิตแล้วก็ใช้งานจริงนะครับมาสอบถามกันนิดนึงครับว่าในส่วนของการใช้งานครั้งแรกเนี่ยเป็นยังไงบ้างเป็นไงครับพี่ใหม่สตาร์ทครั้งแรกรู้สึกไงบ้าง
สตาร์ทง่ายครับ
สตาร์ทง่ายเนาะ
ทีเดียวติด
แล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์กำลังเป็นไงบ้างครับ
อ๋อกำลังเหลือเลยครับ
กำลังเหลือนะฮะ
สบาย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตรงเนี้ยเวลาเราใช้งานปุ๊บเนี่ยเป็นไงข้าวดีดข้าวเด้งหญ้าเป็นไงครับวัชพืช
เรียบเลยครับราบหญ้าจมดี
ครับก็หญ้าจมไม่เหลืออะไรเลยการใช้งานนะครับเป็นโรตารี่ในส่วนของพรวนนะครับในร่องนานะครับเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อการพรวนของเราไปแล้วใช้งานไปแล้วมันจะทำให้น้ำขุ่นนะครับทำให้ในส่วนของน้ำขุ่นเนี่ยจะทำให้แสงแดดนะครับเข้าไปไม่ถึงนะครับทำให้หญ้าไม่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็พรวนได้อย่างละเอียดด้วยนะครับตัวนี้เหมาะมากๆครับสำหรับในส่วนของผู้ที่ใช้นะครับในนาดำและก็นาหยอดน้ำตมนะครับกับเครื่องพรวนหญ้านะครับหรือเครื่องพรวนวัชพืชนะครับในร่องนาครับกับ PADDY WEEDER นะครับวันนี้นะครับผมทั้งสองคนนะครับนำพามาดูแล้วนะครับสาธิตแล้วนะครับใครที่อยากได้นะครับอย่าลืมนะครับติดต่อมาที่คูต้ากำแพงเพชรฮั้วเฮงหลีนะครับวันนี้ผมทั้งสองคนขออนุญาตครับ ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ